ส่วนบุก A นะฮะ เข้ามาใน U-Hall หรือ ramp นะฮะแล้ววางตรงนี้ หรือถ้าเราบุกไปจากทางห้องน้ำเราก็วางมุมนี้ ถ้าเราวางตรงนี้นะ อืมเราก็มาเล่นตรงนี้ ลิงตรงนี้นะ นี่เราจะมาตกตรงนี้ จะให้ดีก็คือวาง nano swarm ทับ spike ไปเลยก็ได้นะฮะ หรือถ้าเราวางตรงกล่องเขียวตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็วาง alarm bot ไว้ฮะ อยากเล่น line up เราก็มาตรงนี้ นี่ฮะ ชิดมุม นี่ฮะ เอามุมด้านซ้ายของ skill Q มาแปะตรงที่เป็นสายไฟนะฮะ แล้วก็ปาธรรมดา ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราบุกจากตรงกลางเราอยากใช้ ulti มันก็มามุมนี้ หรือถ้าบุกจาก B long อันนี้เราก็ต้องเข้ามา ulti ข้างในเลยนะฮะ ส่วนถ้าเราวางตรงนี้ อ่ามันก็วาง alarm bot เลย ถ้าอยากเล่น line up เราก็มามุมนี้นะฮะ แล้วเราก็เล็งมาตรงนี้นะฮะนี่ เอาตัว Q นี่ตรงกลางตัว Q มาแปะตรงมุมแล้วก็ปาธรรมดา